นี่เธอ มานี่หน่อยสิ
อ่ะได้ค่ะ มาแล้วค่ะ
เงินเดือนของเธอออกแล้วอ่ะ เอาไป
คุณแนทคะ ตอนแรกเราตกลงกันที่หนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคุณแนทให้ฉันแค่ห้าพันอะทั้งๆที่ฉันไม่เคยขาดลามาสายเลยนะคะ
อะไรของเธอเนี่ยฮะ ฉันแค่เอาเงินไปซื้อครีมบำรุงหน้าของฉันบ้างไม่ได้หรือยังไง
แต่ว่าคุณแนททำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ฉันมีครอบครัวต้องดูแลตั้งหลายคนอะแถมแม่ฉันก็ป่วยติดเตียงด้วยอะแม่ฉันขาดยาไม่ได้นะคะคุณแนท คุณแนทอย่าหักเงินฉันเลยนะคะ
ที่แกพูดมามันเกี่ยวอะไรกับฉันนะฮะ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ลาออกไปเลยปะ ไปสิ
คุณแนทคะ
โอ๊ย
คุณแนทคะ ฉันขอร้องเลยค่ะ ฉันต้องเอาเงินนี้ไปซื้อยาให้แม่ฉันจริงๆอะ
ทำไมแกมันเรื่องมากจังเลยฮะ ถ้าเกิดว่าแกรู้ว่าน้องสาวฉันเป็นใครนะ แกจะไม่กล้าหือกับฉันอย่างนี้เลย ไป กลับไปทำงานได้แล้วไป
คุณครับอย่าเพิ่งไป คุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ
แล้วนี่แกเป็นใครอ่ะ มายุ่งอะไรด้วย แกรู้ไหมว่าน้องสาวฉันเป็นใคร ถ้าเกิดว่าแกรู้แล้วก็ ระวังตัวไว้ให้ดีด้วย
น้องสาวคุณชื่ออะไรครับ
ถ้าเกิดว่าฉันบอกแกอ่ะ แกจะตกใจ น้องสาวฉันอะนะ ชื่อว่านุ่น
คุณนุ่น คุณรู้ไหมว่าพี่สาวคุณทำตัวหยิ่งยโสแค่ไหน คุณมาพบผมที่ห้องทำงานเดี๋ยวนี้เลย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง ใครที่มารังแกพนักงานของผม ผมจะทำให้เขาสำนึก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
คุณนุ่น
นี่แกอีกแล้วเหรอฮะ น้องสาวฉันไม่อยู่อ่ะ เขาไปแผนกบัญชี
ใครใช้ให้คุณไปนั่งตรงนั้นฮะ เวลาทำงานแท้ๆทำไมทำตัวแบบนี้ เอาขาลงเลยนะ
แกเป็นแค่พนักงานตอกต่อยอะแกจะทำอะไรฉันได้ แกไปเอาน้ำให้ฉันแก้วหนึ่งสิ
นี่คุณ
อะไรของแกเนี่ยฮะ แกมันโง่หรือเปล่า โอกาสดีๆอย่างเงี้ยแทนที่แกจะรู้จักประจบฉันไว้
ถึงผมจะเป็นแค่พนักงาน ผมก็ไม่มีวันให้คุณมารังแกผมได้หรอก
ฉันว่านะ แกมันโง่จริงๆป่ะ แกรู้ไหมผู้ช่วยที่ชื่อว่าเสือ ก็โง่ดักดานแบบนี้แหละ ฉันก็เลยให้น้องสาวฉันอะเอามันออก แกว่ามันน่าเสียดายไหมล่ะ
อ๋อ ที่แท้คุณเสือก็โดนไล่ออกนี่เอง น้องสาวคุณนี่มันเก่งจริงเลยนะ
แน่นอน บริษัทนี้นะ นอกจากคุณภัยแล้วอะก็มีน้องสาวฉันนี่แหละ ที่มีอำนาจมากที่สุด สามารถที่จะไล่พนักงานต๊อกต่อยอย่างแกออกเมื่อไหร่ก็ได้ นี่ โบนัสของแกออกแล้วอะแกโอนมาให้ฉันสัก หมื่นหนึ่งสิ ฉันจะเอาไปซื้อกระเป๋าอะ แล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะบอกน้องสาวให้เลื่อนตำแหน่งให้แก
ไม่ว่าเรื่องอะไร คุณก็สามารถจัดการได้หมดเลยใช่ไหม ในบริษัทนี้เนี่ย คุณกับน้องสาวคุณนี่หยิ่งยโสใช้ได้เลยนะครับ
ใครมาเอะอะเสียงดังโวยวายในบริษัทเนี่ยฮะ
มาพอดีเลย นี่ แกรีบมอบหมายงานให้มัน แล้วก็เอามันออกไปได้ละ
นี่พี่คะไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะคนนี้คือ
โอ๊ย ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ บริษัทเนี้ยใครมันจะมีอำนาจใหญ่ไปกว่าแกฮะ
คนนี้คือคุณภัยเจ้าของบริษัทค่ะ
คุณไพ คุณไพคะ คือเรื่องเมื่อกี้ดิฉันล้อเล่นนะคะ คุณอย่าถือสาเลยค่ะ
ผมให้เวลาคุณแค่หนึ่งชั่วโมง รีบไปเอาเงินที่หักพนักงานมาคืนให้หมด แล้วพวกคุณสองคน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
คุณภัยคะ นุ่นผิดเองล่ะค่ะที่ไม่ได้เตือนพี่สาวให้ดี คุณภัยเป็นคนใจกว้างอ่ะให้อภัยพวกเราเถอะนะคะ ต่อไปนุ่นจะไม่
คุณนุ่น ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณ ทำไมคุณเอาคนแบบนี้มาทำงานในบริษัท
เออคุณภัยคะคือว่านุ่น
พอได้แล้ว พวกคุณสองคน มันเป็นพวกชอบละลานคนอื่น หยิ่งยโสโอหัง หักเงินพนักงานโดยไม่ได้รับอนุญาต โดนไล่ออกมันก็สมควรแล้ว พวกคุณทำตัวเองกันทั้งนั้นแหละ